สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการไล่น้ำออกจากลำโพง iPhone นะครับ โดยใช้คำสั่งลัดนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ iPhone แล้วมือถือโดนน้ำลำโพงแตกนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวลิงก์ตัวนี้นะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ให้เราไปกดนะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไล่น้ำจากลำโพง iPhone นี่นะครับ ให้เรานะครับกดตรงคำว่าเพิ่มคำสั่งลัดนะครับ ตรงด้านล่างสีฟ้านะครับ ตรงรูปบวกนี่ครับ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นในหน้าคำสั่งลัดแล้วนะครับ แล้วเรานะครับก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นเสียงคลื่นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ ให้เรานะครับมาเปิดในหน้านี้นะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาที แล้วก็กลับมาเช็คดูนะครับ อันนี้นะครับหลายคนลองแล้วนะครับว่าก็สามารถทำได้จริงนะครับ แล้วก็ไล่น้ำออกได้จริงนะครับ อันนี้ครับใครที่มีปัญหามือถือโดนน้ำนะครับ ก็ลองแนะนำวิธีนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ